เกมลองให้ EV คลิปนี้นะครับผมคือจะไม่ได้มีเป็นรถแล้วก็ไม่ได้ไปลองขับเป็นคันๆมานะครับ แต่พอดีว่าได้มีโอกาสไปลอง ทดสอบผมทดสอบได้ไหมคือไปลองนั่งแล้วก็ไปลองเล่นตัวของรถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งมาที่ชื่อว่า AITO นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่ตามข่าวเทคโนโลยีนะครับชอบทาง Huawei ตรงนี้อยู่เนี่ยน่าจะพอได้ยินข่าวของเจ้า AITO มาบ้าง คือชื่อเต็มของ AITO เนี่ยมันคือ Adding Intelligence to Auto นะครับ เออ เดี๋ยวนะ Auto ทำไม Auto มันเป็นตัว A เออ แต่ว่ามันก็บอกมันย่อมาจากอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ ก็ถูกนะ ซึ่งไอ้ตรงข่าวเนี้ยตอนแรกคือคือหลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นไม่ใช่รถของ Huawei โดยตรงนะ เป็นรถที่มีความร่วมมือกัน blah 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 แต่ว่าเท่าที่ลองคุยกับที่หน้าร้านครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจริงๆต้องบอกงี้ว่า เพิ่งไปที่เมืองจีนมา แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปที่ Huawei Store นะครับ ก็อารมณ์เป็นร้านค้า flagship ของทาง Huawei นะ ซึ่งภายในร้านเนี่ยคือก็จะมีเป็นรถจอดอยู่เลยนะครับ ตอนแรกก็เคยได้ยินข่าวคร่าวๆมา ก็ได้ยินแบบที่คนอื่นพูดนี่แหละว่าเฮ้ยมันก็คือจะเป็นตัวของ Huawei เอง เป็น Huawei ที่ไปร่วมมือทำอะไรพวกนี้มาใช่ไหมแต่พอไปคุยกับคนที่หน้าร้านเลยเนี่ยคือเขาบอกว่าจริงๆมันก็จะบอกว่าเป็นรถของ Huawei ก็ได้ เพราะว่าแบรนด์นี้มันก็เป็นแบรนด์ AITO เนี่ยของทาง Huawei เขาเลยนะครับผม ซึ่งตัวซีรีส์ที่เป็นข่าวด้วยกันก่อนหน้านี้เนี่ยคือเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็น โรงงานที่รับผลิตให้กับทาง Huawei มากกว่า แต่ว่าไม่ได้เป็นดีไซน์เป็นเป็นพวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ภายในรถยนต์เนี่ยอันเนี้ยแทบจะเป็น Huawei ทำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะบอกว่าตัวแบรนด์ AITO เป็นแบรนด์ของ Huawei ก็คงไม่ผิดนักนะครับ โดยตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเพิ่งออกมาแต่อย่างใดนะครับผมคือมันก็ออกมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน เราก็เห็นว่ามียูทูบเบอร์เมืองไทยก็เหมือนจะได้ ไปทำคลิปกันมาบ้างอยู่บางคนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ลงไปในเรื่องของสเปค หรือว่าเป็นเรื่องของการทดลองขับ เพราะว่าไม่ได้ไปลองจริงนะ ก็แค่ไปลองเล่นในโชว์รูมมา ซึ่งไอตัวที่ทำให้ผมอยากที่จะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยจะเป็นที่เรื่องของตัวซอฟต์แวร์ รวมถึงไอตัวหน้าจอที่อยู่ภายในรถ AITO คันนี้เนี่ยแหละ ซึ่งเดี๋ยวถามว่าอะไรที่ทำให้ อยากที่จะเอาตัวหน้าจอระบบซอฟต์แวร์ของตัว AITO นี่มาเล่าเนี่ย อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาใช้เป็นตัวของ Harmony OS คือ Harmony OS เนี่ยก็จะเป็นตัวระบบปฏิบัติการที่ทาง Huawei เนี่ยเขาทำขึ้นมาเองนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ Harmony OS มันก็เป็นตัวที่พัฒนาจาก Android มาหรือเปล่า มันก็ใช่ แต่ว่าเอาจริงๆ ณ ปัจจุบันนี้ Harmony OS มันก็คือ Android ที่มีการ fork ไปแล้วนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นการแยกสายพัฒนาไปเลย ก็หลายๆอย่างเนี่ยก็เรียกว่าไม่เหมือนกับ Android แล้วก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือจริงๆในทางในเชิงของ programming ในเชิงของด้านซอฟต์แวร์เนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นเป็นคนละตัวกันไปก็ได้นะครับ ซึ่งตัว Harmony OS เนี่ยมันก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจกว่า ตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเคยขับตัวของรถ EV จีนค่ายอื่นๆมาเนี่ย คือค่ายจีนแต่ละค่ายเนี่ยโดยมากก็จะใช้เป็นตัว Android ทั้งนั้นเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Neta บี วาย ดี นะครับ หรือว่าจะเป็น Ora Good Cat ถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกรู้สึกว่าจะเป็น Android นะ แล้วก็ตัวของ จี เอ ซี ก็ใช่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะมีดูไม่เหมือนไม่แน่ใจใช้คำว่าไม่แน่ใจแล้วกันก็ เอ็ม จี ก็ก็ดูคล้ายๆอยู่เหมือนกัน ซึ่งในแต่ละค่ายที่ที่เอา Android มาใช้ในที่นี้เนี่ย มันก็จะมีความที่ยังรู้สึกไม่ค่อย ลงตัวสักเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่าก็ยังมีความเป็น Android เยอะๆอยู่นี่แหละ แล้วก็เอาเป็น Android Tablet หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมาแปลงเอามาใส่รถอีกทีนึง แต่ว่าตัว Harmony OS ที่อยู่ในรถ AITO เนี่ย อันเนี้ยคือมันดูเหมือนว่ามีการปรับแต่งตัว UI UX ทั้งหมดเลยเนี่ย ให้มันมาใช้สำหรับตัวรถยนต์ แล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าหลายๆตัวที่เคยลองมาแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ คือถ้าถามว่าส่วนตัวเนี่ยชอบตัว UI UX ของของอันไหนมากที่สุดตั้งแต่เคยลองขับ EV มาเนี่ย อันเนี้ยจะต้องบอกว่า TESLA เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดอะนะ ก็ดูแบบมันจะดูคลีนๆแล้วก็โดนออกแบบมาได้แบบ ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายสำหรับการขับรถนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ง่ายก็ได้นะ แต่พอใช้จนชินแล้วผมว่ามันรู้สึกว่ามันใช้งานที่ได้ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับ คือแต่ละการวางดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันโอเคนะ ซึ่งตัวอื่นที่ลองมาเนี่ยคือหลายๆครั้งอย่างที่บอกคือมันก็จะเป็น Android มาปรับแต่งใช่ไหมรวมถึงเอ่อถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น Android เลยเนี่ยบางทีก็ยังดูแบบเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะเก่าย้อนกลับไปสัก iOS เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว Android สัก เก้าสิบ ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยจะดูแบบยังยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นัก แต่ว่าตัว Harmony OS เนี่ยอันเนี้ยถือว่า มีหน้าตาแล้วก็การใช้งานออกมาที่มันค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆนะครับ ลองดูแบบเร็วๆแล้วกันว่ามันเป็นประมาณไหน ซึ่งตอนแรกในที่เห็นนะครับผมก็โหมาเป็นจีนแบบนี้เลยก็แอบเสียวๆเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันจะมีจะอ่านรู้เรื่องหรือเปล่า แต่พอลองกดๆดูดีๆเนี่ยมันก็จะเจอว่ามีปุ่มให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วก็แปลมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคด้วยนะ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยอันนี้ก็คือจะรู้สึกว่าการที่เขาทำออกแบบการวางพวกไอคอนต่างๆเอาไว้เนี่ยคือจะไม่ได้ใช้เป็นเหมือนกับ template เดิมของ Android นะครับ แต่คือเขาจะเหมือนกับมีการดีไซน์ใหม่หมดเลือกตำแหน่งในการวางเนี่ยที่จัดเรียงข้อมูลต่างๆ มาได้ดูค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ความสวยงามเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยครับ คือถ้าเกิดว่าที่เราเห็นในตัว Official ที่เขาทำเป็นกราฟิกมาเนี่ยมันดูลื่นไหลมันดูดีนะครับไอของจริงที่ใช้เนี่ยเอาจริงผมก็รู้สึกว่ามันดูค่อนข้างที่จะโอเคได้แบบใกล้เคียงกับที่เขาทำฟุต Official เลยล่ะ และนอกเหนือจากตัวของ Infotainment นะครับผมคือ Huawei เขาก็ได้มีการทำเป็นพวกของซอฟต์แวร์อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวของ เอ ดี เอส นะครับผม ซึ่งย่อมาจาก Autonomous Driving System นะครับผม คือถ้าจะเปรียบเทียบอาจจะแบบคล้ายๆกับตัว เอฟ เอส ดี ของทาง TESLA มั้งที่จะช่วยทำให้รถมันสามารถขับไปได้เองเลยนะครับ ถ้าเอาให้มันดูใช้ได้จริงหน่อย ก็คือจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control ที่เก่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกอะเนาะ คือถ้าเกิดว่าทำการรักษาความเร็วอยู่ในเลนเราอยู่เนี่ยแล้วข้างหน้ามีรถใหญ่ๆขึ้นมานะครับ ตัวรถของ Huawei เนี่ยก็สามารถที่จะแบบรู้ว่าเฮ้ยข้างหน้ามันเป็นรถบรรทุกนะ ก็จะหลบเบี่ยงขวาเล็กน้อย หรือเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยนะครับผม เพื่อที่ว่าใครที่นั่งอยู่ตรงด้านข้างคนขับเนี่ยก็จะได้ไม่รู้สึกเสียวเกินไปที่จะอยู่ใกล้กับรถบรรทุกนั่นเองเนาะ ซึ่งมันก็จะมีความฉลาดอื่นๆอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมจากไอตัวของ Huawei เอ ดี เอส สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งพนักงานในโชว์รูมเนี่ยคือเขาก็บอกแหละว่าคือเขาน่ะลองของจริงมาแล้ว แล้วเขากล้าบอกเลยว่าคือทำออกมาเนี่ยได้เหมือนใช้เขาใช้คำว่าเหมือนเลยนะ เหมือนกับที่เห็นในคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆเนี่ยก็แอบอยากลองเลยเหมือนกัน แต่วันนั้นคือไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่จะไปหารถมาลองได้นะครับ โดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าซอฟต์แวร์ของตัว AITO เนี่ยคือเจ๋งจริงๆ น่าใช้มากๆนะครับ แต่ก็คงไม่ถึงกับคาดหวังหรือว่าอยากจะให้ทาง Huawei เนี่ยนำเอาตัวของ AITO เข้ามาขายในเมืองไทยเนาะ เพราะว่าคือเอาจริงณปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่ามันก็มี option ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แล้วก็การลงทุนมันก็น่าจะที่จะเยอะเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Huawei จะมีแผนเอาเข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าความน่าสนใจจริงๆเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ไอตัว Harmony OS ที่เขาใส่ในรถตรงนี้เนี่ยคือ Huawei เขาไม่ได้ทำมาเพื่อใช้ในตัวรถของเขาเองเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตามข่าวเนี่ยคือเขาก็จะเปิดให้ค่ายรถอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะนำเอาตัวของเอ่อระบบตรงนี้เนี่ยไปใช้ในรถยนต์ของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เห็นว่ามีทั้งค่ายใหญ่ค่ายเล็กเนี่ยติดต่อกันเข้าไปไม่น้อย แล้วก็เป้าหมายจริงๆของการทำตัว Harmony OS ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้เห็นว่าน่าจะเพื่อแบบเหมือนกับเป็น springboard นะครับให้กับค่ายรถยนต์อื่นๆนะครับผมโดยเฉพาะค่ายรถยนต์เล็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะทำรถยนต์ขึ้นมาสักคันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งลงทุนในเรื่องของการทำซอฟต์แวร์ไม่ต้องมานั่งลงทุนในเรื่องของระบบ infotainment ต่างๆนั่งพัฒนาใหม่จากศูนย์เลยเนี่ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลในการทำขึ้นมากว่าที่มันจะดีได้ การที่มี Harmony OS นะครับผมที่สามารถยกมาทั้งยวงใช้ได้รวมถึงพวกระบบของการขับขี่อัตโนมัติเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นการช่วยให้ค่ายเล็กๆเนี่ยสามารถทำรถที่รูปลักษณ์สวยดูดีสมรรถนะดีแล้วก็มีระบบภายในรถยนต์เนี่ยที่มีประสิทธิภาพด้วยได้แบบที่น่าจะประหยัดลงกว่าเดิมค่อนข้างมากนั่นเองนะครับอย่างค่ายหนึ่งที่เห็นว่ามีการเอาไปใช้แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Arcfox นะครับซึ่งก็เป็นตัวของ EV ที่ขายอยู่ในประเทศจีนเหมือนกันอย่างที่เห็นนะครับว่าคือหน้าตาก็ดูดีเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยแหละพอได้ข้างในออกมาดูดีด้วยมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ ซึ่งในบรรดาค่ายที่เข้ามารุกในตลาดในเมืองไทยแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามีบางค่ายเนี่ยมีการตกลงกับ Huawei แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะว่า รุ่นที่นำมาขายในเมืองไทยเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว Harmony OS เนี่ยนำมาจำหน่ายหรือเปล่านะครับผมซึ่งอันนี้ในทางกลับกันก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงแต่ละค่ายก็ดูแล้วก็มีการทำระบบของตัวเองอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ ได้เห็นใช้งานจริงๆหรือว่าในขายในเมืองไทยจริงๆหรือเปล่านะเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับคิดเห็นว่ายังไงน่าใช้หรือเปล่าแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามาขายในเมืองไทยน่าจะ work ไม่ work อย่างไรนะครับอันนี้ก็มาลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมซึ่งถ้าคลิปนี้ใครชอบเนื้อหายังไงเนี่ยอันนี้ก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมรวมถึงด้วยว่าใครกำลังสนใจเรื่อง EV อยู่เนี่ยอันนี้เรามีคลิปที่เกี่ยวกับ EV นะครับผมเคยเอามาทำพูดคุยหรือว่าลองรถคันอื่นๆเนี่ยกันอยู่เพียบเลยไปกดดูกันได้นะครับ